ก็ขอย้อนกลับไปที่ท่านวัลลภ ตังคณานุรักษ์นะครับท่านจะหารือเรื่องทัศนะอุจจาด นะครับและขออนุญาตใช้ PowerPoint ผมอนุญาตนะครับเชิญครับท่านวัลลภครับ
ท่านประธานที่เคารพวัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภา ก็ขอบคุณท่านประธานนะครับ เอ่อ PowerPoint แผ่นที่หนึ่งครับ สิ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องหารือเกี่ยวกับเรื่องทัศนะอุจาดหรือถ้าใช้ภาษาทางวิชาการก็คือมลภาวะทางสายตานะครับภาพต่อไปครับ ภาพต่อไปจะเป็นตัวอย่าง ทั้งนั้นนะครับของทัศนะอุจาดภาพนี้เป็นภาพของตู้ไปรษณีย์ ตู้ตู้โทรศัพท์นะครับซึ่งขณะนี้อาจจะใช้น้อยลงแต่ว่าก็ยังมีวางระเกะระกะอยู่ทั่วไปแล้วก็เป็นที่ติด เรียกติดสรรพสิ่งโฆษณาทั้งหลายทั้งปวงนะทั้งจริงทั้งเท็จทั้งหลอกลวงอยู่เต็มไปหมดก็ถือเป็นทัศนะอุจาดอันหนึ่งซึ่งแก้ไขได้ง่ายครับเพียงแค่ หน่วยงานที่ดูแลเนี่ยไปจัดการทำความสะอาดหรือว่าถ้าไม่ใช้ก็เอาออกก็จะทำให้ทัศนะนั้นงดงามยิ่งขึ้นภาพถัดไปครับเป็นภาพที่ผมเคยตั้งกระทู้ถามไปแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสายไฟรุงรังซึ่งหลังจากตั้งกระทู้เนี่ยก็มีการจัดการด้วยความรวดเร็วโดยเฉพาะในหมู่บ้านที่ผมอยู่ เน้นนะครับในหมู่บ้านที่ผมอยู่ แปลกเหมือนกันแต่ว่าที่อื่นก็ยังปล่อยให้รกรุงรังเป็นทัศนะอุจาดอีกอีกลักษณะหนึ่งซึ่งเข้าใจว่า ที โอ ไม่ใช่กสทช.เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการ ภาพถัดไปเป็นภาพที่แปลกประหลาดนะครับมันลุกเข้าไปในวัดครับ อันนี้คือวัดพระนางสร้างนะครับในภูเก็ต อันนี้ต้องชื่นชมประชาคมชาวภูเก็ตที่อยู่รอบวัดพระนางสร้างเขาไม่ยอมครับท่านประธานเขาไม่ยอม เขารุกไปหารือกับทางวัด โดยมีส่วนราชการเข้าไปหนุนสุดท้ายทุบทิ้งครับ เขาถือเป็นทัศนอุจาดที่น่าเกลียดมากเป็นตัวนางยักษ์ เปลือยอกแล้วก็ถือถือปืนอย่างนี้เป็นต้น นะครับก็มีการทุบทิ้งไปนะครับแต่สองภาพมหัศจรรย์ต่อไปนี้เนี่ยยังคงอยู่ครับภาพถัดไปครับ บุกตรวจศิวลึงกับโยนียักษ์ศิวลึงนี่ต้องทำเบลอฮะแต่ก็ท่านก็ยังเห็นอยู่มันไม่เหมือนศิวลึงครับมันเป็นว่าเพศผู้ชายภาพถัดไปครับเป็นโยนียักษ์นะครับสองสิ่งเนี่ยอยู่ที่สำนักพราหมณ์ธรรมโชติหิรัญ ปากช่อง หลังจากเป็นข่าวท่านนายอำเภอก็พาบรรดา ข้าราชการไปตรวจแล้วก็บอกว่าไม่ผิดนะ ผมก็งงมากว่าเราวินิจฉัยยังไงให้สิ่งนี้มันมีอยู่ซึ่งขณะนี้ยังมีอยู่นะครับประชาคมรอบๆเขารับไม่ได้ ก็ฝากว่าทางกระทรวงมหาดไทยไปดูแลให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ภาพสุดท้ายท่านประธานครับ เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นล่าสุดนะครับ ที่โรงแรมเดอะบาซ่าแยกรัชดาลาดพร้าว คือท่านใดจะงมงายท่านใดจะนับถือท่านใดศรัทธานี่เป็นสิ่งที่กับผมไม่ไม่ไม่ได้ต่อว่าเป็นความเชื่อแต่ละบุคคล แต่การนำสิ่งลักษณะแบบนี้มากลางสี่แยกเนี่ยแม้จะเป็นที่ของเอกชนเนี่ย ผมคิดว่าทัศนะอุจาดทางสายตาเนี่ยจะต้องคำนึงถึงอย่างมาก ก็ยังดีที่กทมรุกไปตรวจนะครับแต่ก็รุกไปด้วยกฎหมายที่ไม่ค่อยแม่นนักนะครับ แล้วก็มีการหารือตกลงว่าก็จะมีการเนี่ยถ้าท่านประธานเห็นจะมีฐานเสาอยู่ หกเจ็ด ฐานเขาจะสร้างแก้วขึ้นมาครอบ ผมก็ท้วงติงไปว่าแก้วที่ครอบถ้ายังเห็นอยู่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่อุจาดตาอยู่ นั้นก็อยากจะฝากว่าสิ่งที่ผมนำมาหารือในวันนี้อยากจะฝากส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นกทม ไม่ว่าจะเป็นสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติรวมทั้งผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดต้องตรวจตราครับ อย่าให้มีสิ่งที่เป็น ทัศนะอุจาดแบบนี้ มีอยู่ทั่วไป จัดการเสียแต่เบื้องต้นไม่เช่นนั้นเราจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ใหญ่โตมโหฬารเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วเราก็จะมาทุกข์ร้อนกันแบบนี้นะครับต้องคำนึงถึงบุคคลอื่นด้วยว่าเขาก็รับไม่ได้จากทัศนะอุจาดเหล่านี้ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ